ท่าทาง สามเหลี่ยมการเคลื่อนไหวสามเหลี่ยมในรูปแบบต่อไปนะครับ การหลบอาวุธ การหลบอาวุธนะ ที่มากระทำต่อเราในทางตรง เราก็ใช้การใช้แค่หลบแค่หนึ่งมุมฉาก นะครับไม่ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวา นะ แต่ถ้าเกิดอาวุธที่มากระทำต่อเรา มาจากทางด้านข้าง นะครับการหลบอาวุธที่กระทำต่อเราทางด้านข้าง เราหลบด้วยหนึ่งมุมฉาก ก็ทำให้ แรงที่จะกระทำต่อเรามันลดลงแต่ก็ยังไม่ปลอดภัย นะครับดังนั้น เราจะเพิ่มในการทำสามเหลี่ยม ขึ้นจากเดิม1มุมฉากเป็นอีก1มุมฉากเป็น2มุมฉากหรือทำ180องศา นะครับ วิธีเดิมก็คือจากท่ายืนในท่าสามเหลี่ยม การทำ180องศาด้วยวิธีการสืบ นะการสืบก็ยังเหมือนเดิมคือการใช้เท้าหน้าสืบไปข้างหน้าเฉียง45องศา นะครับ การทำ180องศาด้วยวิธีการสืบนะครับสืบไปข้างหน้า เท้าที่วาดตามมาปกติแล้วถ้าเกิด90ก็แค่1มุมฉาก นะครับ แต่ทีนี้เราเพิ่มจังหวะไปอีก1มุมฉากเป็น180องศา นะครับ ทำ180องศาด้วยวิธีการสืบจังหวะที่1จังหวะที่2นะครับ หรือการพลิกตัวกลับหลัง นะครับ ทำ180องศาด้วยวิธีการสืบจังหวะที่1จังหวะที่2ครับ อีกข้างเช่นเดียวกัน ทำ180องศา ด้วยวิธีการสืบ จังหวะที่1เปลี่ยนช่องมาแล้วนะ จังหวะที่2วาดเท้าด้านหลังตามมานะครับกลับหลังหัน ครั้งหนึ่งนะครับ ทำ180องศาด้วยวิธีการสืบจังหวะที่1จังหวะที่2นะ ทีนี้เมื่อ ทำแบบ ทีละจังหวะแบบเข้าใจแล้วนะครับ ก็จะทำ แบบต่อเนื่องนะครับ ด้วยความเร็วนะ180องศา สืบ 180 องศา ซึบ ครับ180 องศา ซึบ180 องศา ซึบ นะครับ นี่คือการทำสามเหลี่ยม การเคลื่อนไหวในรูปแบบ 2 มุมฉากหรือ180 องศาด้วยวิธีการสืบนะครับ ต่อไป เมื่อมีการสืบแล้วก็จะมีการก้าวเช่นเดียวกับการทำ90 องศาก้าวนะครับ การทำ180 องศาด้วยวิธีการก้าว นะ การฝึกก็คล้ายๆกันคือทีละจังหวะ ทำ180 องศา ด้วยวิธีการก้าว จังหวะที่1ก้าวเฉียงไปด้านหน้า 45 องศา จังหวะที่2วางเท้าด้านหลังตามมานะครับยืนในท่าสามเหลี่ยม ข้างหนึ่ง ทำ180 องศาด้วยวิธีการก้าว จังหวะที่1จังหวะที่2ครับ เมื่อทำทีละจังหวะแล้วก็ ทำแบบต่อเนื่องนะครับ180 9 180 9มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการทำ ทั้ง 90 ทั้ง 180 นะครับในการทำฉาก ถ้า เรารู้สึก เหมือนตัวเองมันจะซวนเซ เหมือนจะเสียหลัก ให้เราย่อตัวลงต่ำลง แล้วค่อยกลับมาอยู่ในท่าสามเหลี่ยม
ผมจะสาธิตนะครับ การหลบแบบฉาก 180 ที่อาจารย์ตันได้ อธิบายไปนะครับอย่าเพิ่งหลบนะครับ ผมเตะ ก็ผมว่าประมาณนี้นะครับ คราวนี้พอเขาฉาก 180ฉาก ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คราวนี้ ลองดู การฟันด้วยอาวุธนะครับ ดูนะครับยังไม่หลบนะครับ ผมจะตีตรงนี้ อันนี้เขาหลบไปเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้จะ แบ่งจังหวะให้เห็นนะครับที่อาจารย์ตันบอกว่าจังหวะที่หนึ่งก้าวฉากมา ยังโดนนะครับเนี่ย อันพอจังหวะที่สองคือหมุนตัวด้วย นะครับถึงจะพ้นพอดี คราวนี้เขาไม่หมุนเปล่านะครับเขาใช้มือตามที่ฝึกไว้อย่างเงี้ย นะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ ดูชัดๆเดี๋ยวเป็นมีดสั้นนะครับ ยังไม่ต้องหลบนะครับแทงอย่างนี้ โอเค อันนี้หลบใช้มือด้วย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราอยู่ด้านหลัง นะครับ ไป ใช้มือด้วย ได้เลย